ความหายดวงก็บ่เห็นความตั้งใจยังเป็นยังบ่เห็น โอ้พี่น้องมาหลายตัวนี้แต่ว่าเป็นอย่างคือจัง ถูกกีดกันแต่เฮาแม่มือนี่แม่ อ้อมหัวแต่ว่าสองสั้นนะโลกโบราณ โอ้ เอาขอเสียงพี่น้องบ้านไทยเจริญเด้อ สุดยอดสุดยอดสุดยอดอาบ้านโคกสมบูรณ์มาบ้าง เอ้ยบ้านโคกประสาทเด้ อาบ้านน้องเสม็ด เออบ้านน้องเสม็ดจ้างเด้อหาเบิ่งตะบ้านอื่นหลายมือเจ้าเลยนะ เนี่ยไปบ้านนี้นะบ้านน้องเสม็ดอ่ะ
เป็นหยังอ่ะ
ไปบ้านน้องเสม็ดนั่นเลยเสียทุงไล่ได้เบิ่งกว่า
เอาลงมาแม่
เอาแต่มาเอาแต่ไม่เหรอ เฮ้ย
ที่จังในอีขามแท่งขา
เออ เอานั่งลงมานั่งเฮ้ย ไปนั่งทักใจคุณแม่ที่มัน กอดข้ออยู่จังไหนว่ามันเที่ยวไหมเนาะไอ้ฝ่าละปีละละเออ กอดซอยปู่ซอยคน เอาพวกนี้มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเออหรือว่ามีความทุกข์อันใดมาหาข่อยเด้อข่อยจะซอยแก้ปัญหาให้มีปัญหาดอกมาปาตมาหาข่อยไม่หยังเลยคิดอีหยังแล้วเนี่ย
อยากฟ้อนบุญบังไฟ
โอ้อยากฟ้อนใช้บุญบังไฟ
เนียน
โอ้ยมันสิยากสิซ่าไอ้หยังกับฟ้อนไปไปซะน่ะ
ฟ้อนรถเปลี่ยน
เอาฟ้อนว่าเป็นจังได เดี๋ยวผู้ใดหัดให้บัดนี้เอาจังว่า
บ่มีคนสอนเลยแล้ว
บ่มีผู้สอนบ่มีผู้ฝึก
เนียน
โอ้ยมันสิยากสิซ่าไอ้หยังภาษาฟ้อนใช้บุญบังไฟซื่อๆเอากันว่ามันก็จะฟ้อนให้เด็กก็ลุกขึ้นกันซะนะ
สอนเป็นนิติ
ว้ายนี่ละบอกมันหนักนี่ อาจารย์ขอดนตรีเนี่ย น้ำเด้อไอ้เดี๋ยวก่อนเนี่ย เออเอาหมุนไปเรื่อย เอ้ย
ตื่นหยัง
ฝนทำทาสิตกตรงไหนอึ้งจังออกแล้วบัดนี้เนี่ย
ผู้จักก็บอกว่าหันมันเป็นหยังจังน้ำทาติดโต๊ะ
ไม่หยังอ่ะ
มันเปิดงานโดน
เปิดงานโดนมันก็เลย พอเอ็นเท่าซะเลยติ
อันพ่อใหญ่ให้ถามแน่
พ่อใหญ่เส
มีผู้ฟังเจ้ายุติพระเจ้ามาโสกันทักแถวบ้านนี่
เออเพิ่นก็มีสองหูอยู่หรอกหูหนึ่งเพิ่นกับฟังกันผู้หนึ่งหูหนึ่งเพิ่นกับฟังเฮานี่แหละ
จำได้ว่าปีไก่มางานหัวมันบ่เป็นราคาอยู่ในเมี่ยง
เออ
โตกันบ่ตายยังยังหดบ่ฟังหมอลำจากคน อยู่บ้านเพิ่นบ่เว้ากันซะ พ่อใหญ่
โอ้ พ่อใหญ่เสียแล้วนี่
พระเจ้าหันดี
โอ้เบิ่งการแต่งตัวนะแม่เสียพ่อใหญ่จังไหนแล้วนี่
เอาพระฤาษีตี
เออนี่แหละเลือสี
ไปเรื่องเบาตัวฟัง
แค่หยังล่ะ
เกียบเป็นบ่ได้ล่ำ
ล้างสั่น
อ้าวเด็กน้อยจูดบังไฟไฟใหม่ศูนย์เด็กเล็กวังเว้น โอ้ยหลากหลายเหตุการณ์มือนี้
รถดับเพลิงคนอยู่ไกลอยู่ดอก
ใกล้อยู่ดอกใกล้ต้นมาใหม่ลาบมาใส่หอดหมอลำ
ลงไป
อันคือจังสี่ดอกพะไย
แม่หยังล่ะ
ก็สิมาถามทางสะดอกเจ้าค่ะ
เอาที่ไปใส่
เอาสิไปอาสมพระฤาษีเบสลีดลายอันนี้
เอาเอามาถึงบองถึงบ้านแล้วตัว นี่เราคอยดีแล้ว
เจ้าเนี่ย
เออ
อันมาดูดวงแม่นๆหันแหม่
เออเบิดปากคำก็มีใครดีแหละดูดวงแม่นก็มูน่ะ
เห็นฟอนน้องหันบ่เป็นตะแม่นเนี่ย
เฮ้ย มาพี่สักคนมาพี่สักคน
ฮะ
มาพี่สักคนก็บอกกันก่อน
อันผู้ขาว่าสิมาเบิงดอกลากดวงมาล่าเพิ่นเมื่อไป
โอ้ย เพิ่นร้องแต่เจ้าภาพว่าท่านเปิดงานคนตัว
เอามาลองแต่เล่นเถอะ
เพิ่นฟ้าว
เข่าว่าเหืออยู่ดึกบ่ได้ แต่ว่าเราตัดสินใจถืออยู่ดอกร่องก่อนเจ้าภาพเปิดงาน
เออ
ตัวพระเจ้าภาพสิเปิดงานแล้วนี่บ่ได้รอบว่าสั่นต่อไป พ่อใหญ่
เออ
โอ้เจ้านี่ตีฤาษีแม่นๆคือจังสี่ดอกเจ้าภาพไม่เลียงเดียบเนี่ยร้อนใจ
เออเออนี่แหละ หยุดหยุด จะบ่ต้องบอกจะบ่ต้องบอก คอยหู้คอยหู้คอยเห็นคอยเห็นว่ามันสิเป็นไปมันสิเป็นไป มาหัวสอนควบกูอย่างไม่มีเลยนี่แม่
เพราะแม่นบักนี่ติบักจูดบังไฟอยู่บังเว้น
ปลุกมันดู
ไหนบ่ายบังดูจี้โอ๊ย บังไฟน้อย
มันจะได้เตือนกูหรอก
เดี๋ยวแย่บัดนึง
เออมันไม่ได้ใช่ของขัวมันก็แล้วที่ละ
เตะปากกันเฮ็ดหยัง
มันมาหัวสอนความมีแรงเดือดร้อนใจอย่างกันละบ่ฮะ
จังสี่ดอกเจ้าค่ะ
เออ
พอดีว่าไม่ลูกเป็นศิลปินแล้วอยากเอามาฝากกันดอก
โอ้ยมาถือกองถือกวันตัวเจ้าอ่ะ
โอ้ยถือแล้ว
เออซุ่มดาราดังๆนักร้องดังๆมาหาแต่ไข่นี่เดี๋ยวนี้
โอ้ยขนลุกค่ะ
<laughs> ลูกเจ้าเป็นผู้ไหนล่ะ
เอ้าหลวงตาหูจักเต้าหยองบ่เจ้าค่ะ
โอ้โห พอธรรมดาตัวนี้เนี่ยดาราตัวนี้เนี่ย ดารา เอาเต้าหยองลูกเจ้านี่ที
ลูกพ่อใหญ่เอะ
โอ้ยบอกมาหาเสแตกยังสนะ
บอกกันสิว่าเต้าหยองลูกข่อยมันหนาคือกันกับเต้าหยอง
ลูกเจ้าหน้าตาคือกันกับเต้าหยอง
คือว่าเป็นฝาแฝด
ปานนั่นพุทธิ
อ้าวเมโยก็จะล้นดินแดงเอาเนื้ออยากนะกินมาฝากเต้าหยองเต้าหยองพอไปได้กินญาติใส่มือลูกข่อยนี่
เออ ป่า จะสวรรค์แต่ลูกเจ้าเนี่ย
ตะอ่อนคักยังวะ
ลูกเจ้าเป็นผู้ไหนก่อน
เอ้าหลวงตาหูจักบักเต้าหยุยบ่เจ้าค่ะ
ไผก่อน
หยุยซื้อน้องหยุย
ก็ซื้อคือหมาเถอะ
ซื้อผู้ให้ซื้อตัวแท้มันแต่หักอยู่
มันมาน้ำเบอร์ล่ะ
ว่ามันเรียนอยู่ศูนย์เด็กเล็กผุดตี
อ้าว
เดี๋ยวผู้ขาไปบอกก่อนหยุยเอ้ยหยุย ลูกมามา สวัสดีพี่น้องประคำในลูก
สวัสดีครับ
ลูกใต้ หลวงตา
เอ๊ะ
ลูกใต้เจ้าค่ะ
มาลำถึงว่า เฮ้ยด้วย ลูกชายมันจะได้ยิ่งหนาเขาก็พอกูเนี่ย อันนี้ออก
จ้า
ไปสิกเอาพระวัดไหนไม่เห็นลูกคนเนี่ย
เจ้าบาปไหนทอสีกอาภาจังไหนลูกจะฮีบนี่ล่ะ
ลูกเจ้าอีกที
ลูกไม่ใส่นี่ล่ะเจ้า
เจ้าจะโฆษณาพี่น้องไทยเจริญถือว่าเจ้าหีเขี้ยวละ
ห้าละเจ้าค่ะ
โอ้ยเดี๋ยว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 มันบ่คือเจ้าแต่ลูกเจ้าแม่
ฮะ
ลูกเจ้ามันบ่คือเจ้าแท้
เอาบ่คือจังไหนบ่เอาไปทั่วแท้ลูกแม่คักๆนี่นี่
โอ้ยพ่อแม่ดอกว่าท่านเสียดอก
เอาบ่เสีย
บ่
คือไป
เออคือละบาดคือละเสียแล้วโอ้
เพราะว่าลูกไส้ได้เมียนบ่อาภาพหรอกเนาะลูกเนาะ ก็เลี้ยงหีและเรียกสีเอาพุ่นเอา
มี
ฮะ
ฟังนี่บัตรเท่าไหร่ฟังนี่บัตรเท่าไหร่
บัตรราคาเดียวกันฮะละมึงจะไปห่วงเพิ่นว่าบัตรเท่าใดห่วงเข้าสิได้ตีบ่ล้อมดีปะเนี่ย สองสั้นสามสั้น
พันพันกว่าบาทเสร็จแล้ว
รอบคักรอบนี้รอบพักกตีกันเพื่อเก่าหันละปะเนี่ย พญาเอาหลวงตา
โอ้
คือพระเจ้าค่ะ
ลูกเจ้าแม่เดี๋ยวเบิ่งที่ไหนจังมาเหลี่ยมดีเถอะ
ขนาดมันใส่สุดเทพได้นี่
นี่แล้วเป็นจังไหนล่ะ
อุ้ยหมาเฮาอ้อมอบตอยู่เจ้า
รอรอ
อ๋อรอรอรอเจ้าค่ะ
เฮ้ยเสียงดีมาเหรอ
ตุ๊บอยู่กับนี่
ที่
รอบเพลงขึ้นว่าเป็นทอปมาหน้าก่อนคุณเลว
ปาดปาดนั่นบุตรเดียวนี่
คุณเลว
คิดว่าสิเป็นปาไปเป็นเพลงวงไหนล่ะ
เอาผู้ขากะกาว่าเสียมาฝากเป็นพระเอกระเบียบนี่ละเจ้าค่ะ
เอ้ย อันส้มเสียงดีอยังมาฝากไว้วงนี้ดิ
เอาเป็นหยังเพิ่นบ่รับติ
นี่อยู่นี่เพิ่นรับแต่ส้มเสียงจางๆตัว
มีตัวอย่างบ่ค่ะ
ที่ไปบ้างหยังไก่ พระเอกยอดกตัญญูผู้น้องเอ๊ะภักดีน่ะดิ
ให้ผู้ขาถามเนี่ย
ไม่หยัง
ไอ้กับน้องผู้ใดจางก็กัน
ไม่ว่าเลี้ยงจางในสู่น้องบ่ได้กันแล้วกันล่ะแต่คันบอกเลี้ยงเข้มสู่อ้ายบ่ได้เด้อ
เปิดแล้วลูกเอ้ยอนาคตพระเอกระเบียบมึง
ว่าได้เปลี่ยนหรอกแม่
ถ้าแล้วเอาพอเป็นยังอย่าเสียใจนะแม่สิไปฝากไว้วงใหม่เนาะลูกเนาะ
วงไหนครับ
แห้งข้อค่ำบ่ลูก
พระเจ้าเลือกได้หลวงพ่อ
ผู้เรียนอยู่บ่คะ น้องจ้า
เออ
เบิ่งแง่งในด้วยเจ้าค่ะ
โอ้ยว่ายากดอกคือน้ำไข่เดี๋ยวค่อยบอกค่อยสอนเอาดอก
ดีหลายจะเป็นเป็นบุญผู้ขาได้มาพอ ไม่หยังลูก
ลาเจ็บทอง
เอา
เจ็บท้องก็อดเอาสะก่อนกูบอกว่าให้กินข้าวกินข้าวมึงก็ไปหาเหรียญบังไฟน้อยอยู่หั่นน่ะ มัดบอดีหลวงตา
เออ
นี่แนวใดดีอย่าแพงเด้อ
เอาของรับของดีน้ำไข่บ่อึดบ่อยากดอก
ลงหน้าหนาท้องมีบ่
ข่อยเฮ็ดเป็นเหมือนนั่นล่ะ
นาฬิกาลิ้นเลียมีบ่
ไหว ลิ้นทอง
บักนี้มันมักเลีย
โอ้ย
แม่แม่
ไม่อย่างลูก
ลาปวดขี้
ปวดขี้ก็อดเอาซะก่อน กูย่างว่ามาต่อสองรอบแล้วพระท่านเห็นของน้ำอยู่เดี๋ยวนี้
เอาแหวกได้แล้วอยากเต้นเนาะ
อันเทียบไปแห่งมาล่ำทั้งหลังเนี่ยมึงไปเบิ้งไป
เป็นอย่างแม่
ห้องนี้ก่อนพันบ่มีน้ำ
เออ
ห้องมีน้ำพันประตูพัง แต่ว่าพระเทศดีค่ะดูของน้ำ
เฮ็ดดีแบบไหนแม่
อ้าวตัวซื้อประตูก็เปิดเนาะ อดเอาก็ลูกมือแม่สิพาไปขี่ยุทธาตูมดอก หลวงตา
เออ
จะแพงและเจ้าค่ะดูดวงให้น้ำในเด้อ
เอาไปเฮ็ดเป็นวัดละไปที่ต่างๆนั่นน่ะ
เอาเบิ่งไล่มือนะลูก
เออสอง
หลวงตา
เออ
เดี๋ยวพวกขามาแล้วพาลูกไปขี่กันมือ ไปลูกลูก
ลุกตั้งไหนบ่ทันแล้ว
แม่
ลาขี่แล้ว
ขี่ใส่ใจ
ได้ส่งนี่แล้ว
ให้เป็นบ้าไม่แห้งเลยมาหาขี่หลวงตา
อืม
ฟังไว้เจ้าค่ะ
เอาบ่ติดกิจนิมนต์ทางไหนหน้ามานี่นะ
นิมนต์เมียนขี่ลูกผู้ขาเนี่ยเจ้าค่ะ
ว่าไปทัวร์ไปเนาะ
ไปหนุ่ยยับไปหาเพื่อนลูก ไปย่างดีๆขี่ย่อยลงมา
หลวงตาสวัสดีครับ
เฮ้ยมาไกลหน่อย เฮ้ยออกไปเนี่ย
หลวงตามือนะหลวงตา
นี่มาไกลหน่อย
หลวงตาไม่หยังนั่นต้องงานนั่น ว้ายหลวงตาว่าใช่กางเกงใน อุ้ยกูไม่กินเมียนหรอกเด้อบักมังคุดบันนี้
ไม่หยัง
ดำคือหำหลวงตา สีเดียวกันเพียบเลยหลวงตา ดูลายมือเนี่ย
โอ้ย โอ้ยเจ้ามาไกลแล้ว
หลวงตาไม่เห็นคือจังขี้เดียดเจ้าค่ะ
บ่ได้กี่เดียดสายตาข่อยยาวตัว สายตายาวจังที่เห็นบักละ บักลายับไปอีกเด้อยับไปไกลๆพูดไปยืนอยู่หนทางไงอยู่ทางไปปะค่ำพุ่นไปไป
เอาเอาคือไปอยู่
มองไฟมืดๆเลยเด้อ
คืออยู่ไกลแต่หลวงตา
ถามว่ารถไฟแห้งต่ำมึงตายเลยเหรอ
ว่า
มานี่ด้วยกันนะมันอยากมาซาแต่ภาษาบางได้มือเสือๆมานี่
โอ้ยใส่หอนมือฝรั่ง
โอ้โห ไล่มือมาธรรมดาตัวนี้ลูกเจ้าเนี่ย
โอ้ยเป็นยังไงเจ้าค่ะ
โอ้ไล่มือแดงครึ่งครึ่งอยู่แต่ว่าไล่มือแบบนี้ไม่ได้บ่ายเงินบ่ายค่ำน้ำเขาดอกเด้อ
จะได้บายยังสันเจ้าค่ะ
ได้บ่ายเนี่ยแต่หีเขาเลย
หลวงตาเห็นน้อยเห็นหีว่าได้ปันเห็นระเบิดยาน
โอ้ย อันหีเป็นระเบิดปากมึงมายั่งแล้วเรากูว่า
วางสัก
แต่ท่านที่คิดนั่นต่อ ห่วย โอ้โห ไม่ออก
เป็นยังไงเจ้าค่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเส้นเนี่ยไล่เส้นมือไล่มือนี่จังไรแต่ตัวนี้แหม
เป็นจังไรเจ้าค่ะ
ใบกระบายแต่หีคนอ้วนแต่ตัวบักฮานเนี่ย
มันหยังแม่
ไม่เอาไหลใบหีกูไปแห้งเหรอ รักตาพนังท่วงถือขนาด พนาเมื่อไหร่จะหีคนอ้วน เมื่อวานกูนอนเล่นอยู่กูว่าอย่างหยุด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  หัดว่าดีเขาต้องบ่ายหีแม่ แต่หลานหลวงตา
เยอะ
เอาถวายท่าน
เออแต่เป็นใจเสียศรัทธาเลย
อาบน้ำมนต์ให้น้ำในเด้อ
เออเห็นอะไรวัสุยาสุเนี่ยนะ
ไม่มาจากพี่
ไม่นะ แต่ว่าสีไหน สีเทาสีเทา ถูกต้องแล้วพอตั้มก็ไปสีเทาดูเป็นขวัญตาเลยไอ้น้องดูนี่ว้าย มาตั้งกองตะไคร้ไปยี่สิบบาทเลยทีเดียวไปเคี่ยวมันกันนะมันจะเคี่ยวให้เป็นขาดกัน เฮ้ย มึงเสียกี่ยี่สิบบาทดิเฮ้ย
เอาตามกำลังศรัทธาตัวเจ้าค่ะ
เอาโซกินได้กับใบม่วงใบเท่าได้ไปยัง
เอาลูกกลางแล้วผู้ขาสิมาท่านอีกอยู่
โอ้ยมันจิ พ่ออยู่พ่อกินอย่างสักยี่สิบบาทได้ไหม
ยี่สิบบาทได้บ่เอา
บอก
ไว้มึงไม่อยากเนี่ยแก หรือมึงเสียจังไหน มาสร้างเขาหาแต่แต่ยังเบิกไปดีๆเป็นยัง เต้ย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 หาพ่อหาแม่มันยังกระรอดเนี่ย ฮะ ว่าจะเบ้านี่สิบังคับผู้ขาเป็นสาธิตทอดกันนั่นบ่
ไม่ยังสาธิตต้องกัน
มือสังหาร
เออกับเจ้าก็ท่านนี่ เจ้าก็เสี่ยงไว้ดีๆเจ้าย้ายไปเป็นเฉลิมพลมาลาค่ำคือกันนั่นน่ะ
ไม่ยังหลวงตาเฉลิมพล
จอบลอยแล้วเนาะ
เอาไปนอนเรียนเสืออยู่
ว่าแม่
ลูกไปไม่เห็นไปที่เขาทำไม
แม่ ว่าแม่แล้วนอนเรียน
ไม่ยังลูก
เราแหกโค้ง
แหกโค้ง
เออ
โทรหากูภัย เบอร์เบอร์เบอร์
โทษหนึ่งหกหกเก้าแม่แล้วแล้ว กลับหนึ่งหกขวามาแล้ว ขวามา
หมอหมอต้องฝ้าวแท้หมอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปหยังมาต้องฝ้าวแท้
อานัดคนไข่ไว้ค่ะ
โอ้ยนัดกันจวนนัดหัตถค่ะตอนนี้มันมีเหตุด่วนพอดีว่าเพิ่นแหกโค้งหัวกระแตกสลบมาท่านได้สติอยู่จ้าสิเฮ็ดจังไหนหมอกับบ่มีกระเจียวไปโรงพยาบาลจังไดก็ได้พ่อหมอคือเก่าอันไปรักษาให้ก่อนเนี่ย
เอ๊ะ โอ้ยเบาบาบบาบอยู่ไปยังมากูฟ้าวกูฟ้าว เป็นยังไงอยากแต่แต่ละหมอนี่ กูยังฟ้าวยังฟังอยู่มาเออเดี๋ยวเขียวมาขอดกูนี่เอา ไม่ เมาเรามานอนอย่างนี้ เองเพื่อหมูเพื่อหมา ตื่นขึ้นมาก็ไปเขียวมาน้ำเตยนี่
แต่มันเป็นขี่
แน่ เป็นยังไงก็ถ่ายแต่หมอแท้เป็นยังมาพากันไปหาหมอยังไปกันหัวเราะหัวหลอนจังเซ่
คุณหมอว่าแมน
แพ้ยาป่ะนี่แพ้ยาป่ะไปยังไปกันหัวเราะหัวหลอนแท้
มันบ่แมน
พ่อแม่จะเป็นตัวน้องเหม็นเน่าได้ป่ะนี่ไปยังไปกันหัวเราะหัวหลอนจังเซ่
คุณหมอ
เออ
อ่ะผู้เจ้าสุขอยู่หันมาเป็นคนไข่
ไปค่ะ
ลูกไส้ฉันค่ะ เหม็นเหม็นหันบริเน่าใน
ไปยังค่ะ
กี่ใส่ทรง
โอ้ยไงเป็นกระป้อยเจ้าของขี่ใช้ส่งไอ้มันปึก ปึกทั้งแม่ปึกทั้งลูกแม่มันก็ปึกว่าพาลูกไปฉี่ไปยังของน้าของข้าสามสี่ของมาพากันไปฉี่ไปเยี่ยว
เอามาล้มเสียแท้
เอาบดี
มาหารักษาคนกนาบูดนางอ
นี่นะบ่รับเขกนี่แล้ว
แม่เป้ากับมวนเลยนากระบูด มึงมาแต่โรงพยาบาลปากคำนี่จี
โรงพยาบาลประคับเขาเอามวนอยู่
เป้ามวนอยู่เดี๋ยวคุณหมอโรงพยาบาลปากคำ
แปลว่าบ่มวน
ตุ้มนั่งอยู่หน้าห้องตรวจทุกมึงเนี่ย
เขามาจากไหนยังไงสั่น
ก็เรียกตรวจผู้เฒ่าผู้โถจ้าเม็ดเป็นไปเท้าคิ้วแต่ตีสองตีสาม
เออ
เจ้าของตั้งไปไว้หน้าโต๊ะเริ่มทำงานเปียดโมงเช้า
เออ
แล้วมาเห็นงานอีหลีเก้าโมงครึ่ง อุ้ยมาหอดทำทายเนี่ยครับเด็ก กระดาษอะไรนี่ บัตรคิวใคร ไปนัดใครเนี่ย ทำไมไม่วางในตะกร้าไม่ดูหรอเขามีตะกร้าให้วางเนี่ยฮะคุณยาย ดู คุณตาคนนี้ลูกหลานไปไหนหมดทำไมมาคนเดียว ฮะแก่แล้วบ่นบ่อยลูกหลานไม่ดูแล้วเหรอ แล้วเวลาเดินเอกสารใครจะไปเดินให้ เนี่ยคุณยายคนนี้นี่เป็นเบาหวานนี่ไขมันอุดตันเส้นเลือดจะตายห่าอยู่แล้ว หมอบอกให้งดข้าวเหนียวก็ไม่งดเดี๋ยวอีกหน่อยได้ตัดขาทิ้ง
เขาว่าเฮี้ยงกันนั่นดอก
บอกเฮี้ยงผูก เพราะจากพูดเผาบ่ได้ยินซื่อๆดอก
เออ
ผู้ใดสิหูหนวกคือเจ้าของอยู่หันละ บักลา
ครับ
คันแม่เป็นหยังก็ไปนอนดินแดงคุณแล้วลูก
แม่คือไปไกลแท้คือมาอยู่ปะคำนี่
ว่าข้าโทษญาติเพื่อฉีดยาตายให้
นั่งลง มาได้คะแนนครับแถวมือนี่
ก็ต้องห่วงบ้านผัวกูคักๆเนาะ
ได้คะแนนก็ไม่ได้เงินดอก
กูรู้อยู่
มึงมันของเอาหัวไว้เนี่ยบุญอ่ะ ไอ้เจ้าเงินใหม่มึงได้ เสียจากบ้านเข้ามาเขาข้าเขาแน่แท้
ไม่ได้เสียได้ค่ะคุณหมอใส่สิทธิ์บัตรทอง
เป็นสิทธิ์บัตรทอง
จ้า
ฟรี
จ้า
มิฉะนั้นไม่มีสิทธิ์ห้ามพูดหุบปาก
มึงว่ากูตี
ไปเลยเสียดำแล้วนะ ไหนเจ็บบางไหนปวดบางไหน เจ็บบางไหนปวดบางไหน เบาทำไม ไม่ เป็นมะเร็งพร้อมตัวนี่ ถามว่าปากมาดิ
เตะปากคอยเฮ็ดหยัง
กูบอกให้ว่าเขาบอกว่า
เอาฉันไม่ได้เป็นหยังนี่
ให้ไปยัง
พูดพูดเอาเป็น
เอาว่าไม่ขี่เรานอก
เฮ็ดหยัง
บ้างยาสลบ ใช้ดูดู
เอ้ยอะไร ตรวจตรวจคุณหมอ
เป็นยังไงนะคะ
วิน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 
ว้ายวินหัวบ่คะ
วินกินหีเจ้าดิ
นี่ พระวินกระเดหนามาใส่อยู่
แนวเรามา
อาการนะคะอาการเป็นยังไงนะคะ
หายใจบ่ออกหายใจบ่ออก
ว้ายหายใจบ่ออกผู้ซอยค่ะ มาสินแกได้บ่เนี่ย คันหายใจบ่ออกจะสิเฮ็ดจังไงคะ
ถ้าการเราต้องใช้ออกซิเจนของคุณหมอ
ออกซิเจน
ค่ะ
เอาถุงออกซิเจนฉุกเฉินมา
ได้ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม
แต่หมอจะซอยนะคะ
นี่ค่ะคุณหมอ
เร็วๆนะหมอ
มาบอกมาตอนผุด
เร็วๆนะหมอหายใจบ่ออก
เป็นยังไงนะคะ
คุณหมอ
คะ
ออกซิเจนเจ้าเน่าน่ะเราเคยว่า
อ่ะคือว่าจังซัน
มันขมลงคอไปพี่แม่
ก็ผมก็ผมจะในหลวงตา
อย่างเลย
กินหีกับกินโตท่วมกันเนาะ
เราไปเห็นเราเบาสู้เราฟังหลาย
เอ้าย่าอาบน้ำเจ้าพ่อวินซ่าล่างให้พี่
เป็นบ้าที่เราพ่อวิ่งซ่อล่าง
เนี่ย
หีก็เป็นฟองเท่านั้นด้วย ใส่เบิ้งดู หัวแตกคนนี้นี่
ไม่ตายแล้วคุณหมอ
อาจจะเลือดขังในสมอง
เฮ็ดจังไหนบัดนี้นะ
เอาแอลกอฮอล์มาค่ะหมอจะทำแผลค่ะ
ไหนค่ะ
อยู่ในหันละอยู่ในหันละ
ไม่ใช่เลยใช่เลย
อันนี้ค่ะ หมอหมอ หมอหมอ มันเป็นขวดนี่ยุติ
ตาแตกว่าอันตี
เนี่ย
ส่วนผสมแอลกอฮอล์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ได้คือกัน ว่านั้นว่านี่ ว่าแล้วก็โยกก่อน คุณหมอ
โอ้ยใส่ไปกว่า
อ้าว
เออ
ออกฮอนหีบ้าบ้า
ออกปวดท้อง
อ่าไปเซเบอร์คนเมือง
นั่นเอ๊ะ
พักพี่
ชิเกิดยังขึ้นกันแล้วแต่
เป็นยัง
ยกซะก่อน
ว้าวเสียงมาใครไม่ได้ ดินคักที
เอ้ยคนงามเอ้ยเอ้ยกะซื้อซอยน้องในเตื้อยคนงามเอ้ยซื้อซอยน้องนี่
จักบาท
ได้เบิ่งด้วยกันดิ
แต่เบิ่งก็ได้
เอาสำลีมาค่ะ
เอาสำลี
สำลีสำลี
เร็วๆนะหมอเฮ้ย
คุณหมอคะ
ฮะ
อีฉันลืมสำลี
โอ้ยกูจะเตรียมของเตรียมของ
หนูขอโทษค่ะ
ยากกูอีกแล้ว
หนูฟาดไปนิดนึง เนี่ย
เอา
คุณหมอ ขันขั้นสิมาเก่าอย่างนู้นนี่ไปเก่าหลังไม่ที่พูนะ
ไม่ได้ขั้นไม่ได้เกา
หาเฮ็ดยังสันยังนะ
หาสามี
หา คุณหมอพี่น้องคุณลงไปนะ
โอ้ยให้มันอยู่เลย ใส่มือสองไปก่อนนะผู้ป่วย
ยังไงเนี่ย
เอาบอยออกก่อน
โอ้ย อ่าคุณหมอหายังคะ
แอลกอฮอล์กูไปใช้เบิร์ด
โอ้ยคุณหมอได้ปิดฝาเมื่อว่าหัน
ว่างานไม่ได้ปิด
นั่น คุณหมอไม่ได้ปิดฝาแอลกอฮอล์จะระเหยก็ได้ค่ะ
ไม่บอก
แม่ค่ะ ผู้บ่าวกับท่านคือโลที่ ไอซื้ออย่างจ้า
คือก๊อตครับ
เย่ไปโยมเรามาว่าหันมีน้ำเปล่าบ่
มี
มันบ่มีดอกน้ำเป้าไม่ได้เตียนเป้ากูเลย มานี่ดูมึงไปมันไปเกี่ยวเขาอยู่หันมานั่งเขากูอยู่นี่กูป่วยอยู่นี่
เอา มาได้เจอหึงผัวตัวนี้ ตายไปก็เรียกน้ำเขาอยู่ ใช้แผล บ่มีดอกไม้แอลกอฮอล์
ไม่ใช่เด็กคุณหมอ
นี่เอายาแดงหมอเดี๋ยว เศร้าดีปันยัง ใช้แผล
แห้งให้เขาเสียบเสียบเสียบ
อารมณ์น้ำ อ้ายใกล้ปลอดภัยแล้วค่ะเดี๋ยวหมอพันแผลให้นะคะ
จะได้หายไวๆค่ะพันแผลก่อนนะคะ
จุกว่าแม่มันอย่างไร มาแม่มาแม่เอากันไปเมียนแม่
เอาเฮ้ย
เห็นเห็นเงินเราก็สนใจอย่างเลย ไอ้ยังมัดไปเลย
เอามาได้ตัว
มัดให้ยัง
แนวติดแผลหลวงตาสนิทมีปีก มันจะพาหลวงตาบิน
เออมาบอกถือพระหัวน้องคน
เราก็ถือหัวนี่ดิ เอาหลวงตา
เป็นอย่างนี้
หลวงตาคือว่ายางแบบมันเนี่ย
โอ้ยยางจริงมึงเอาแบบนี้กูน้องกูน้อง
ไม่